สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของ Win Win War Thailand Special Online Edition สุดยอดนักธุรกิจแบ่งปันค่ะ จากเรียลิตี้การแข่งขันบนจอโทรทัศน์ สู่การแข่งขันบนโลกออนไลน์ครั้งแรก เพื่อค้นหาสุดยอดนักธุรกิจแบ่งปันทีมที่ สาม ของประเทศไทย
WinWinWARThailand สุดยอดนักธุรกิจแบ่งปัน สนับสนุนโดย การแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศนี้ ผู้เข้าแข่งขันทั้ง สิบสอง ทีม จะต้องต่อสู้กันเพื่อช่วงชิงความเป็นหนึ่ง พิชิตเงินรางวัล สอง ล้านบาท ซึ่งพวกเขาต้องแสดงให้คณะกรรมการทั้ง สี่ ท่านเห็นว่า ไอเดียธุรกิจของพวกเขาจะ win ต่อสังคมและ win ทางธุรกิจไปพร้อมๆกัน WinWinWAR ไม่ได้เป็นเพียงแค่การแข่งขันทางด้านธุรกิจเท่านั้น แต่เราค้นหาธุรกิจที่ win ต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม เพราะเราเชื่อว่าธุรกิจนั้นจะสามารถเติบโตไปได้อย่างยั่งยืนในอนาคต ซึ่งผู้เข้าแข่งขันทุกทีมก็พร้อมที่จะสร้างธุรกิจที่คืนประโยชน์ให้แก่สังคมและสิ่งแวดล้อม
เราอยากเห็นชุมชนเล็กๆ มีการสร้างกระบวนการในการจัดการขยะอย่างยั่งยืนแล้วจบที่ชุมชน
เรานั้นได้พัฒนาต่อยอดจากสิ่งที่เรามีในชุมชน เพื่อแก้ปัญหาความยากจนค่ะ
เรานำปัญหาขยะเศษอาหารล้นเมืองมาเปลี่ยนเป็นมูลค่า โดยการนำเศษอาหารมาทำปุ๋ยหมักให้กลายวัสดุปลูกนำไปสู่ฟาร์มผักปลอดสารพิษ เพื่อไปป้อนให้กับคนเมืองต่อไป
อย่างนี้คือผ้าอ้อมหรือแผ่นรองซักสำเร็จรูปเราผลิตจากเยื่อฟางข้าวบริสุทธิ์และสามารถย่อยสลายได้หมดภายใน หก เดือนค่ะ
สิ่งนี้เรียกว่าศูนย์ฝึกและแสดงความสามารถของสุนัขจรจัด ซึ่งศูนย์ฝึกนี้จะทำให้สุนัขจรจัดที่คุณมองว่าเขาเป็นหมาที่ไร้ค่าข้างถนน สามารถทำให้คนชื่นชม แล้วก็สร้างค่านิยมให้คนมารับเลี้ยงหมาจรจัดได้มากขึ้น
ปัจจุบันนี้เสื่อกกกำลังจะสูญหายลงนะครับ เราได้สร้างแบรนด์ชื่อแบรนด์ว่ากอกกเป็นผลิตภัณฑ์เสื่อกกจันทบูรณ์ร่วมสมัยโดยผ่านงานคราฟต์จากคนจันทร์จุดยืนคือเจิดจรัสแต่ไม่ลืมถิ่นนะครับ
Today we're presenting our baby, Stress Out Confession Cafe, using space therapy or seeking professional help. And this is a simulation video of our cafe. It's wonderful and fabulous. Mm-hmm. Do you agree, judges? <laughs> Thank you.
ปัจจุบันเกิดปัญหาความแห้งแล้งเกิดขึ้น เราจึงคิด solution ในการแก้ไขปัญหานี้ โดยการนำอากาศยานไร้คนขับมาสร้างฝนเทียมครับ
พวกเราครับออกแบบเป็น Business Model Innovation ครับ โดยนำระบบ Flash ยู วี ซี เข้ามาใช้ในการฆ่าเชื้อวัตถุดิบอาหารเหล่านั้นในอุตสาหกรรมอาหารครับ
เราอยากจะเอาอาหารเนี่ยออกมานำการท่องเที่ยว เราเข้าไปร่วมด้วยช่วยกันให้เกิดการพัฒนาเพิ่มมูลค่าให้กับสิ่งที่เขามีในสไตล์ของชุมชนนั้นๆนะฮะ
มงไซเบอร์เราคือแพลตฟอร์มพัฒนาเยาวชน เพิ่มคุณภาพชีวิต และสร้างผู้นำชุมชน
เบอร์เราจึงเชื่อว่าการศึกษาและเทคโนโลยีจะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตขึ้นมาได้อีกหลาย ๆ คน สองล้านนี้ให้กับพวกเราเถอะครับ เพราะพวกเราอาจจะไม่ทีมที่ดีที่สุด แต่พวกเราจะทำให้ดีที่สุด ขอบคุณครับ
นอกจากพวกเขาจะแสดงให้เห็นว่าธุรกิจของเขา win ทางด้านสังคมแล้ว พวกเขาจะต้องทำให้กรรมการเชื่อว่าธุรกิจเหล่านั้นจะสามารถสร้างผลกำไรและยืนหยัดได้ด้วยตัวเองอีกด้วย เพราะแนวคิดธุรกิจที่ win ต่อสังคม และ win ต่อธุรกิจไปพร้อมๆกัน ถือเป็นหัวใจสำคัญของสุดยอดนักธุรกิจแบ่งปันที่เราตามหา
ผมว่ามันก็เป็น marketing gimmick เฉยๆแต่ว่ามีใครเป็นที่ปรึกษาคุณที่จะทำเรื่อง Product ให้ขายได้ และมีรายได้ระยะยาวได้
แล้วนอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยนะในอนาคตจะเสริมต่อยังไง
ถ้าโควิดยังไม่ได้หายไปจากในโลกเราเนี่ยนะเราเตรียมจะรองรับเป็นยังไง
ขายนู่นขายนี่ได้กำไรแต่ปรากฏว่าคุณไม่ได้ขายเองถูกไหมพี่งงมากกับโมเดลธุรกิจว่าสรุปแล้วคุณอยู่ยังไง
ได้เงินไปแล้วอ่ะทำต่อให้เป็นธุรกิจได้ยังไง
ขอสรุปชัดๆว่า สอง ล้านเนี่ยจะไปถึงขนาดไหนครับ
สเกลเราจะไปได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในชุมชน
Target Group ของคุณคือใคร แล้วคุณจะให้สังคมได้อะไร
มั่นใจขนาดไหนว่ามาถูกทิศทาง
เมื่อการ present สิ้นสุดลง ถึงเวลาที่คณะกรรมการทั้ง สี่ ท่านจะต้องตัดสินแล้วว่า ในสมรภูมิไอเดียธุรกิจแห่งนี้ ทีมไหนจะเป็นสุดยอดนักธุรกิจแบ่งปัน ที่ยืนหยัดด้วยตัวเอง และพร้อมจะพัฒนาสังคมได้อย่างยั่งยืน ตามหลักเกณฑ์การตัดสินของ WinWinWAR Thailand
และสำหรับทีมที่ได้รางวัล The Creative Innovation Award ได้แก่ ทีม ดับเบิลยู ศูนย์ ศูนย์ ห้า ทีมมงไซเบอร์ค่ะ ซึ่งจะได้รับรางวัลมูลค่า ห้าหมื่น บาท สนับสนุนโดยบริษัท ที ซี ซี เทคโนโลยีจำกัด และบริษัท Leaf Solution Asia จำกัดค่ะ และรางวัลต่อไปค่ะ เป็นรางวัลที่คนไทยทั้งประเทศ เป็นผู้โหวตว่าเป็นธุรกิจเพื่อสังคมที่พวกเขาชื่นชอบค่ะ รางวัล Popular Vote นะคะ จะได้รับเงินรางวัลรวมมูลค่า ห้าแสน บาท และทีมที่ได้รางวัล Popular Vote ได้แก่ ทีม ดับเบิลยู ศูนย์หนึ่งหนึ่ง The Man That Rescues Dog ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณโคสิตสุขสิงห์ รองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนกรุณาให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลค่ะ และผู้ชนะในรายการ Win Win War Thailand Special Online Edition ได้รับเงินรางวัล สอง ล้านบาทเพื่อนำไปต่อยอดธุรกิจเพื่อสังคม และได้เป็นสุดยอดนักธุรกิจแบ่งปันทีมที่ สาม ของประเทศไทย ได้แก่ทีม ได้แก่ทีม ดับเบิลยู ศูนย์ศูนย์เก้า แนวร่วมปฏิวัติขยะสุพรรณบุรี
ขอแสดงความยินดีกับ ดับเบิลยู ศูนย์ศูนย์เก้า แนวร่วมปฏิวัติขยะสุพรรณบุรี พวกเขาสร้างธุรกิจจากการเปลี่ยนขยะพลาสติกให้กลายเป็นน้ำมันที่มีราคาถูกกว่าท้องตลาด สามารถทำให้ขยะเพิ่มมูลค่าได้อย่างมหาศาล และแก้ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมได้อีกด้วย ถือเป็นธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง และเอื้อประโยชน์ต่อสังคมได้อย่างยั่งยืน
สุดท้ายนี้นะคะต้องขอขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัทโออิชิกรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสหพัฒนาอินเตอร์โฮลดิ้งจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน บริษัทเฟรเซอร์ส พร็อพเพอร์ตี้ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ซี ประเทศไทย บริษัท ที ซี ซี เทคโนโลยีจำกัดและ Leaf Solution Asia จำกัด ขอบคุณจริงๆนะคะที่ร่วมกันสนับสนุนมาตลอดทั้งซีซั่นเพื่อค้นหาสุดยอดนักธุรกิจแบ่งปันที่พร้อมจะเอื้อประโยชน์ต่อสังคม และสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน แล้วพบกันใหม่นะคะกับ Win Win War Thailand สุดยอดนักธุรกิจแบ่งปันในซีซั่นหน้าค่ะ
WinWinWAR Thailand สุดยอดนักธุรกิจแบ่งปัน สนับสนุนโดย